เสียงสะอื้นเบาๆดังอยู่ในบ้านไม้หลังเก่า มาลีที่ตอนนี้กำลังนั่งอยู่กับพื้น ฝ่ามือที่หยาบกร้านกำลังถือผ้าเช็ดหน้าที่เปียกชุ่ม น้ำตาของเธอนั้นไหลออกมาไม่ขาดสาย แม้เธอจะพยายามกลั้นมันไว้แล้ว นับครั้งไม่ถ้วน วันนี้เป็นวันที่เธอต้องเก็บข้าวของเอง และออกจากหมู่บ้านที่เธอนั้นเกิดและเติบโตมา เพราะไม่มีที่ว่างให้เธออยู่อีกต่อไปแล้ว บ้านหลังนี้เคยอบอุ่นตอนที่แม่ของเธอนั้นยังอยู่ มาลีไม่เคยกลัวอะไร แม้จะโดนเด็กคนอื่นนั้นล้อว่าหน้าผีหรือตัวประหลาด แต่แม่ก็มักจะกอดเธอไว้แน่นๆ แล้วบอกว่ามาลีนั้นคือคนที่พิเศษที่สุดสำหรับแม่ แต่หลังจากที่แม่ของเธอนั้นเสียไป ความพิเศษของเธอกลับกลายเป็นความน่ารังเกียจสำหรับผู้อื่นนั่นเอง มาลีมีผื่นแดงขึ้นทั่วร่างกายตั้งแต่เกิด เป็นผื่นแห้งๆสีแดงเข้ม บางครั้งก็มีเลือดซึมออกมาเล็กน้อย ใครเห็นต่างก็ผงะหนี ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เธอ ไม่มีใครอยากให้เธอนั้นเดินผ่านบ้าน เพราะกลัวว่าโรคจะติดต่อนั่นเอง แม่จ๊ะ ถ้าแม่ยังอยู่ ฉันก็คงไม่ต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหมแม่ เสียงของเธอนั้นสั่นพร่า ปลายนิ้วแตะผ้าโพกหน้าสีซีดที่คลุมหัวและใบหน้าของเธอไว้มาตั้งแต่เด็กแล้ว ตั้งแต่แม่นั้นจากไป ชาวบ้านก็เริ่มขับไล่เธออย่างเปิดเผย บางก็ด่าทอ บางก็โยนขยะมาไว้หน้าบ้าน บางวันก็มีเด็กวิ่งเอาก้อนหินขว้างใส่หน้าต่างและวิ่งหนีไป ทุกครั้งที่มีใครตายในหมู่บ้าน คนก็มักจะมาชี้ที่เธอ ก็เพราะว่าอีนางมาลีนั่นแหละ อยู่ๆคนก็ล้มตาย ไม่ใช่มันแล้วจะเป็นใคร มาลีนั้นไม่ตอบโต้ ไม่ร้องขอความเมตตา เธอแค่เงียบและเก็บทุกอย่างไว้ในใจ จนสุดท้ายเมื่อไม่มีใครคบหา ไม่มีที่ให้ยืน เธอก็ต้องตัดสินใจไปอยู่ที่กระท่อมปลายนา ที่ที่ไม่มีใครนั่นเอง ที่นั่นห่างไกลจากหมู่บ้านมาก ต้องเดินเท้าอย่างน้อยก็ครึ่งชั่วโมง ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีน้ำประปา ไม่มีใคร เธอจะอยู่คนเดียวกับเงาและความเงียบ แต่นั่นก็ดีกว่าคำด่า ดีกว่าสายตาสะอิดสะเอียนของคนที่มองมาที่เธอนั่นเอง มาลีเดินไปที่หีบใบเก่า ในนั้นมีผ้าห่มขาดๆ ชุดเก่าที่แม่นั้นเคยเย็บให้ และสมุดบันทึกเล่มเดียวที่เป็นของเธอจริงๆ เธอหยิบมันขึ้นมากอดแน่น เหมือนว่ามันนั้นคือเพื่อนคนสุดท้ายของชีวิต เสียงฝีเท้าของคนวิ่งผ่านหน้าบ้านทำให้เธอนั้นถึงกับชะงัก แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งตะโกนขึ้นมาในทันที ดีแล้วล่ะ อีนางอัปลักษณ์มันจะไป อย่าได้กลับมาอีกละกัน เธอนั้นได้แต่ก้มหน้าและหยิบตะกร้ามาใส่ของที่จำเป็น แล้วเดินออกจากบ้านไป โดยที่ไม่หันหลังกลับมา เธอไม่รู้ว่าต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่ได้อีกนานแค่ไหนในกระท่อมเก่าๆนั้น แต่เธอก็ไม่มีทางเลือกอีกต่อไปแล้ว แผ่นดินตรงนี้ไม่ต้อนรับเธออีกแล้ว กระท่อมไม้หลังเก่าหลังเล็กตั้งอยู่โดดเดี่ยวกลางทุ่งนา มุงด้วยหญ้าคาเก่าๆที่ลมพัดก็หลุดปลิวไปทีละเส้น มาลีใช้เวลาทั้งวันของวันนี้ เก็บกวาด ปัดฝุ่น ตักน้ำจากลำธารใกล้ๆ มาต้มหุงข้าวเอง ทุกอย่างลำบากกว่าเดิม แต่ก็สงบ ไม่มีเสียงด่า ไม่มีหิน ไม่มีสายตาที่ดูถูก เธอใช้ชีวิตเรียบง่ายเหมือนเงาในป่า ไม่คาดหวังว่าชีวิตจะมีอะไรดีไปกว่านี้ ในวันที่แดดจัด ฟ้าร้อนจัดจนนกยังหอบ ชายหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้าหมู่บ้าน เสื้อผ้าฝุ่นจับเปรอะเปื้อน หน้าตาเหมือนคนเดินทางไกลมาหลายวัน ข้างหลังสะพายเพียงถุงผ้าเล็กๆ ที่แบนราบ ราวกับไม่มีของอยู่ในนั้นเลย ชายหนุ่มคนนี้คือชัยยา เป็นช่างซ่อมเครื่องยนต์จากต่างเมือง ตั้งใจจะมาหาคนรู้จักในหมู่บ้านแห่งนี้ แต่ยังไม่ทันได้พบใคร เขาก็พบว่าห่อผ้าที่ใส่เงินทั้งหมดของเขานั้นหายไปเสียแล้ว อาจจะหล่นตอนนั่งพักตรงทางแยก หรือไม่ก็ถูกขโมย ชัยยาพยายามเดินขอข้าวจากชาวบ้านทีละหลัง และขอน้ำดื่มเพื่อประทังชีวิต เมื่อพูดดีๆ ด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน แต่กลับได้รับแต่สายตาที่เย็นชา และคำพูดที่เสียดสีนั่นเอง โธ่ไอ้ขาเป๋แบบแก ยังจะมีหน้ามาขอข้าวขอน้ำฉันกินอีกอย่างนั้นเหรอ ไป ไปให้พ้นเลยไป ก่อนที่จะเอาโชคร้ายมาให้หมู่บ้านของเราเหมือนกับอีนางมาลีนั่น คำพูดนั้นทำให้เขานั้นขมวดคิ้ว มาลีที่เขาไม่รู้จัก แต่รับรู้ได้ว่าคนในหมู่บ้านนั้นเกลียดเธอเข้าไส้ ชัยยานั้นไม่เถียง ไม่ด่ากลับ เขาเพียงยกมือไหว้เบาๆ แล้วเดินออกมา ร่างของเขาในตอนนี้เริ่มสั่นเล็กน้อย ด้วยความกระหายน้ำ มือที่เคยเคลื่อนไหวคล่องแคล่ว เวลาจับเครื่องยนต์ แต่ในตอนนี้กลับสั่นเหมือนไร้เรี่ยวแรง สุดท้ายเขาก็ทิ้งตัวนั่งลงใต้ต้นไม้ใหญ่ริมทาง ห่างจากหมู่บ้านพอสมควร เขาเงยหน้ามองท้องฟ้าแล้วถอนหายใจแรง นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย มือข้างขวาลูบขาข้างซ้ายที่เดินไม่สะดวกมาตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่ที่ชายยานั้นประสบอุบัติเหตุตอนอายุ10 ขวบ เขาก็ถูกมองเป็นภาระ คนอื่นก็เมินเขา แต่เขาก็ไม่เคยโกรธใคร เขาแค่คิดว่าไม่คิดว่าจะต้องมานั่งหิวโซอยู่ที่นี่ เสียงท้องร้องดังก้องอยู่ในความเงียบของทุ่งนา แล้วจู่ๆกลิ่นหอมของข้าวสวยร้อนๆก็ลอยมาตามลม ไชยาหันหน้าไปทางกลิ่นนั้น สายตาเห็นควันบางๆ ลอยออกมาจากกระท่อมเล็กๆ ที่เขาไม่ทันสังเกตมาก่อน ว่ามันอยู่ไม่ไกลนักจากที่เขานั่งอยู่ในตอนนี้ ล้อมด้วยต้นไม้พุ่มเตี้ย เขานั้นลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่สุดท้ายด้วยความที่กระหายก็ชนะทุกอย่าง ลองดูอีกสักครั้งเถอะวะ อย่างน้อยเขาอาจจะไม่ด่าก็ได้ มาอยู่ไกลจากหมู่บ้านแบบนี้ ไชยาค่อยๆลุกขึ้น เดินขยกเขยกไปทางกระท่อมหลังนั้น มาลีที่กำลังนั่งเป่าเตาถ่านอยู่ เหลือบตามองเห็นร่างของชายคนหนึ่งที่กำลังเดินเข้ามา เธอจึงรีบดึงผ้าโพกหน้าปิดมิดชิดในทันที ใจของเธอเต้นแรงโดยไม่รู้สาเหตุมาก่อน เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่มีคนแวะเวียนมาหาเธอ ไชยาเดินขยกเขยกเข้ามาใกล้กระท่อมไม้ เขาชะงักเมื่อเห็นหญิงสาวร่างเล็กนั่งเป่าไฟหน้าเตาถ่าน ใบหน้าของเธอถูกคลุมด้วยผ้าผืนใหญ่จนเห็นเพียงแค่ดวงตา หญิงสาวคนนั้นเผยหน้ามองเขาเพียงแวบเดียว ก่อนจะก้มหน้าลงเหมือนพยายามสบตา ขอโทษนะจ๊ะ ไชยานั้นเอ่ยขึ้นด้วยเสียงเบา พอดีว่าผมเดินทางมาหลายวัน มาถึงหมู่บ้านนี้ อยากจะขอรบกวนดื่มน้ำสักหน่อยพอประทังชีวิตจะได้ไหมจ๊ะ หญิงสาวไม่พูดอะไร เพียงแค่พยักหน้าเบาๆ ก่อนที่จะรีบลุกขึ้น เดินไปทางโอ่งดินเผาข้างกระท่อม เธอตักน้ำใส่ขันไม้แล้วถือมาส่งให้เขาด้วยมือที่สั่นนิดๆ ไชยารับขันน้ำมาดื่ม ดื่มช้าๆ ด้วยความรู้สึกขอบคุณจากใจ ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ ที่ไม่ไล่ผมเหมือนกับคนที่อยู่ในหมู่บ้านนี้ หญิงสาวนั้นยังคงนิ่ง เธอหลบตาเหมือนกลัวว่าจะถูกจ้องนานเกินไป ไชยานั่งลงบนฟืนเก่าๆข้างเตาไฟ เงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่จะพูดขึ้นมา ผมชื่อไชยา มาจากเมืองทางใต้นู่นแน่ ตั้งใจจะมาหาคนรู้จักที่นี่ แต่เผลอทำห่อผ้าที่ใส่เงินทั้งหมดหล่นหายไปตอนไหนก็ไม่รู้ ข้าวก็ไม่มีจะกิน เงินของผมก็หายไปแล้ว ขอน้ำจากใครก็มีแต่คนตะเพิดไล่ไป เหมือนกับผมเป็นตัวอะไรสักอย่าง เขานั้นพึมพำ หญิงสาวขยับตัวเล็กน้อย แต่ยังไม่พูดจา แปลกดีนะครับ ไชยาเอ่ย พลางกับมองเธอด้วยสายตาที่สงสัย คนในหมู่บ้านนี้ไม่พูดถึงใครดีๆเลยสักคน แต่ผมกลับได้มานั่งดื่มน้ำที่นี่ แถมชาวบ้านยังบอกว่าผมจะมาเป็นตัวทำลายโชค เหมือนกับผู้หญิงที่ชื่อมาลี เธอนั้นชะงัก ดวงตาสั่นระริก เหมือนโดนคำพูดกระแทกเข้ากลางใจ ไชยาเห็นอย่างนั้นจึงรีบเสริมด้วยเสียงเบา แต่ผมก็ไม่ได้เชื่อพวกเขาหรอกครับ เพราะผมเองก็เคยโดนตราหน้าเหมือนกัน โดนดูถูกเพราะว่าขาเป๋ คนเราชอบตัดสินกันจากสิ่งที่มองไม่เห็นจริงๆ หญิงสาวยกมือขึ้น แตะผ้าโพกหน้าของเธอช้าๆ คล้ายกับลังเล แต่สุดท้ายก็ยังไม่ถอด เธอลุกขึ้น เดินหายเข้าไปในกระท่อมครู่หนึ่ง ก่อนที่จะกลับออกมาพร้อมห่อใบตองเล็กๆ ที่วางลงตรงหน้าเขา นี่ข้าวกับปลาแห้งจ้ะ เธอพูดเสียงเบาแต่ชัด เอาไว้กินระหว่างทางเดินกลับบ้านนะจ๊ะ ชัยยาชะงักไปครู่หนึ่ง ก่อนที่จะเงยหน้ามองหญิงสาวตรงๆ ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ แม่หญิงใจดีมาก ทั้งที่เราไม่รู้จักกันเลย เธอนั้นพยักหน้าและไม่พูดอะไรต่อ แล้วนี่แม่หญิงชื่อกระไร เธอนั้นเงียบไปชั่วอึดใจก่อนที่เสียงเบาๆจะดังขึ้นอีกครั้ง ฉันมาลีเองละจ้ะ ชัยยานั้นยิ้ม เขาเข้าใจสถานการณ์ที่ชาวบ้านพูดถึงเธอ แต่เขาก็ทำได้เพียงแค่พยักหน้าช้าๆ อย่างเคารพในน้ำใจ จากนั้นเขาจึงค่อยๆลุกขึ้น สะพายถุงผ้าเปล่าขึ้นบ่า เดินออกจากบ้านไปโดยไม่พูดอะไร มาลียืนมองจนเขานั้นลับสายตาไป ลมพัดผืนผ้าที่คลุมหน้าของเธอปลิวเบาๆ เผยให้เห็นรอยแผลผื่นแดงชั่วขณะ ก่อนที่เธอนั้นจะยกมือดึงขึ้นมาปิดอีกครั้ง วันนี้เธอยังคงเป็นผู้หญิงที่ไม่มีใครอยากมองหน้า แต่เป็นวันแรกที่มีคนมองเธอด้วยสายตาที่เคารพ นับจากวันนั้นที่ชายาได้พบมาลี ชีวิตเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ถึงเขาจะกลับถึงเมืองได้อย่างปลอดภัย และเริ่มกลับมาทำงานซ่อมเครื่องยนต์ตามปกติ แต่หัวใจของเขากลับยังวนเวียนอยู่กับหญิงสาวผู้นั้น หญิงสาวในกระท่อมกลางนา ผู้ที่เอาน้ำมาให้เขาดื่ม ผู้ที่ยื่นห่อข้าวเล็กๆ มาให้ในวันที่เขานั้นหิวจนแทบจะล้ม หญิงสาวที่ชื่อมาลีนั่นเอง เธอไม่ได้พูดมาก ไม่ได้เปิดหน้าให้เขาเห็นชัดเจน แต่สิ่งที่ชายาเห็นคือจิตใจที่งดงามยิ่งกว่าผู้หญิงคนไหนที่เขาเคยพบมา เขานั้นได้แต่คิดถึงเธอทุกวัน กระทั่งเวลาผ่านไปเกือบ1 สัปดาห์ เขาก็ตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่าเขาจะไม่รออีกต่อไป เขาจะไปขอมาลีมาแต่งงาน ไม่ใช่ด้วยพิธีใหญ่โต แต่ด้วยความจริงใจทั้งหมดที่มีนั่นเอง ชัยยาเดินทางกลับมายังหมู่บ้านนั้น พร้อมกับพ่อและแม่ของเขา แม้จะไม่มีทรัพย์สินล้นฟ้า แต่เขาก็เตรียมขันหมากเล็กๆเรียบง่าย พร้อมดอกไม้ ใบตอง และใจที่แน่วแน่นั่นเอง เมื่อขบวนของเขาเริ่มเดินผ่านกลางหมู่บ้าน ชาวบ้านก็พากันมามุงดูแล้วซุบซิบกันอย่างไม่ขาดสาย ไอ้ชัยยานั่น มันจะไปขอใครกันแน่ ไอ้ขาเป๋ที่มันหลงมาในหมู่บ้านเรานั่นแหละ ฮะ จะใครล่ะ อาจจะไปสู่ขอนางอัปลักษณ์นั่นก็ได้มั้ง ดูสมกันดี คิดอะไรอยู่ถึงไปขอนางมาลีเป็นเมีย เสียงหัวเราะเยาะเย้ยหยันดังไปทั่ว มาลียืนอยู่ที่หน้ากระท่อม เธอเห็นชายาในชุดที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความตั้งใจ เธอนั้นใจเต้นแรงมาก รู้สึกทั้งตกใจและหวาดกลัวในเวลาเดียวกัน มาลี ฉันมาขอเธอแต่งงาน ฉันคิดถึงเธอทุกวันจริงๆ ฉันอยากดูแลเธอ อยากให้เธอมีชีวิตที่ดีกว่านี้ มาลีนั้นเบือนหน้าหนี น้ำเสียงของเขาทำให้หัวใจของเธอสั่นไหว แต่เธอกลับพูดด้วยเสียงแข็ง ไม่หรอกจ้ะ อย่ามาทำแบบนี้เลย ทำไมล่ะมาลี เขาถามด้วยเสียงเบาๆ เพราะนายไม่รู้จักฉัน ว่าฉันเป็นยังไง เธอหันหน้ากลับมาทางเขา มือช้าๆปลดผ้าโพกใบหน้าที่เธอใส่มาทั้งชีวิต ทุกสายตานั้นหยุดนิ่ง ใบหน้าของมาลีเผยให้เห็นผิวที่เต็มไปด้วยผื่นแดง แผลแห้ง และรอยลอกบางจุด เหมือนคนที่ผ่านความเจ็บปวดมานาน นี่แหละ นายก็ดูเอาเองสิ หน้าจริงๆของฉันมันเป็นแบบนี้ นายจะยังกล้าอยู่กับฉันอีกหรอ เสียงหัวเราะดังขึ้นรอบๆตัว แต่งกับผีเหรอ บ้าหรือเปล่าไอ้ชัยยา แต่น่าแปลกที่ชัยยานั้นไม่ขำด้วย เขาเดินเข้าไปหาเธอ ก้าวช้าๆ ด้วยขาข้างที่ยังเจ็บอยู่ แล้วโอบกอดเธอไว้แน่น ฉันไม่กลัวเลยนะมาลี ฉันไม่เคยกลัว เพราะฉันเองก็เคยถูกโลกตัดสินมาเหมือนกัน ฉันอยากพาเธอไปหาหมอ พาเธอไปรักษา พาเธอไปเจอชีวิตใหม่ที่ดีกว่านี้ น้ำตาของมาลีไหลอาบแก้มที่มีแผลแดง ไม่ใช่เพราะอาย แต่เพราะหัวใจของเธอนั้นกำลังแตกเป็นเสี่ยงๆด้วยความรู้สึกที่ไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนนั่นเอง ความรัก ความเมตตา และการยอมรับ เธอก้มหน้าซบอกของเขา ร้องไห้โฮออกมาอย่างไม่อายใครอีก แม้เสียงหัวเราะของชาวบ้านจะยังดังอยู่ แม้สายตาเหล่านั้นจะยังเยาะเย้ย แต่มาลีนั้นรู้แล้วว่าโลกที่แท้จริงของเธอไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านนี้ แต่อยู่ในอ้อมกอดของคนคนหนึ่งที่มองเห็นหัวใจของเธอนั่นเอง หลังจากวันที่มาลีตัดสินใจไปกับชัยยา ทั้งสองก็จากหมู่บ้านไปใช้ชีวิตที่เมืองของชัยยานั่นเอง ชัยยาพามาลีไปหาหมอผู้เชี่ยวชาญด้านของผิวหนัง ใช้เวลาหลายเดือนในการรักษา ทั้งกินยา ทายา จนผิวพรรณของมาลีนั้นค่อยๆฟื้นฟูกลับมาอย่างน่าทึ่ง ใบหน้าที่เคยเต็มไปด้วยผื่นแดงแห้งกราน กลับเนียนใสขึ้นทีละจุด รอยแผลจางลงจนแทบจะมองไม่เห็น ดวงตาของเธอนั้นเริ่มฉายแววมั่นใจ ริมฝีปากยิ้มได้มากกว่าครั้งไหนๆ เมื่อครบ 6 เดือน การรักษาก็สิ้นสุดลง แต่มาลีไม่เพียงแค่หายดีเท่านั้น เธอกลับกลายเป็นหญิงสาวที่งดงาม งามจนหมอและผู้คนที่พบเห็นนั้นต้องหันกลับมามองซ้ำ ผิวของเธอเนียนราวกับกลีบดอกไม้ ดวงตากลมโต เรียวยาวแวววาว จมูกโด่งได้รูป ริมฝีปากชมพูระเรื่อ ทุกส่วนของใบหน้าประสานกันลงตัว งามราวกับเทพธิดา มาลีที่เคยถูกเรียกว่านางอัปลักษณ์ ตอนนี้ดูราวกับเทพธิดาเสียจริง ชัยยามองผู้เป็นเมียด้วยความภูมิใจ ไม่ใช่เพราะความงามที่โลกนั้นมองเห็น แต่เพราะเธอกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง กล้าที่จะเดินออกมาจากคำตัดสินของคนอื่น แล้ววันหนึ่ง มาลีก็หันมายิ้มบางๆ ให้กับผู้ที่เป็นสามี แล้วพูดขึ้นมาว่า พี่ชายาจ้ะพี่ ฉันขอกลับไปเยี่ยมกระท่อมปลายนา สักวันจะได้ไหมจ๊ะ ฉันแค่อยากกลับไปดูบ้านนะจ๊ะพี่ ที่ที่ฉันเคยอยู่ ชัยยามองเธอนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนที่จะพยักหน้า ได้สิ แต่พรุ่งนี้พี่ติดธุระ ขอตามไปทีหลังละกันนะ เดี๋ยวพี่จะตามไปพรุ่งนี้เช้าเลย มาลีนั้นพยักหน้ารับเบาๆ แล้วออกเดินทางในวันรุ่งขึ้น เมื่อเท้าเธอเหยียบพื้นดินของหมู่บ้านอีกครั้ง ทุกอย่างดูคุ้นเคย แต่ก็ห่างไกลจากความรู้สึกเดิม เธอสวมผ้าพันคอสีขาวสะอาด ปล่อยผมยาวสลวย ทิ้งตัวเคียงใบหน้า เดินอย่างมั่นใจ ผ่านเส้นทางที่ครั้งหนึ่งนั้น เคยเป็นเส้นทางที่เธอถูกเหยียบย่ำนั่นเอง ทว่าในตอนนี้ไม่มีใครจำเธอได้เลยสักคน ชาวบ้านหลายคนหันมามอง บางคนเบิกตากว้าง บางคนเดินเข้ามาใกล้ บางก็ยิ้มละไม บางก็เอ่ยด้วยน้ำเสียงที่ประหลาดใจ โอ้โห ดูนั่นสิ ใครกันน่ะ เอ๊ะ นี่ เจ้าเป็นใครล่ะ มาจากหมู่บ้านไหนล่ะจ๊ะ คนหรือนางฟ้ากันล่ะเนี่ย โธ่แม่เจ้าประคุณ ผิวพรรณดีแท้ หอมด้วยนะแม่คุณเอ๋ย มือมากมายเริ่มเอื้อมมาจับแขน จับมือ ลูบเสื้อผ้าอย่างอยากรู้จัก มาลีนั้นเบี่ยงตัวออกเล็กน้อยอย่างสุภาพ แต่อดไม่ได้ที่จะรู้สึกแปลกใจและปนขำเล็กๆ คนพวกนี้เคยรังเกียจเธอถึงขั้นที่ไม่ยอมให้เดินผ่านหน้าบ้าน ตอนนี้กลับยิ้มหวาน พูดจาไพเราะ เอาน้ำเอาท่ามาให้กิน ทั้งที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอนั้นคือใคร หรือบางทีพวกเขารู้แค่เปลือกที่เห็น ไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหลังใบหน้างามนี้ คือหญิงสาวคนเดิมที่เคยยืนร้องไห้อยู่หน้าบ้านหลังเก่านั่นเอง มาลีเงยหน้ามองฟ้า สูดลมหายใจเข้าลึก แล้วมุ่งหน้าไปยังปลายนา เธอจะกลับไปยืนอยู่ตรงจุดเดิม ไม่ใช่เพื่อความเจ็บปวดอีกครั้ง แต่เพื่อยืนอย่างสง่างาม ในแบบที่ไม่มีใครกล้าเหยียบย่ำเธอได้อีก แดดเช้าของวันใหม่ส่องลงมายังหมู่บ้านเล็กๆ ที่ยังไม่มีผู้คนเดินสวนไปมา ชีวิตยังคงเหมือนเดิม บ้านยังโทรม ถนนยังขรุขระ และเสียงนินทาก็ยังเหมือนวันวาน ขบวนม้าและรถเข็นจากเมืองเคลื่อนมาถึงทางเข้าหมู่บ้าน พร้อมกับชายหนุ่มที่หลายคนนั้นจำได้ดี ชัยยาเดินลงมาพร้อมกับเสื้อผ้าที่สะอาด รีบยิ้มและพนมมือไหว้ผู้ใหญ่บ้านกับคนที่ยืนมองอยู่ แต่ยังไม่ทันที่จะได้พูดอะไร เสียงซุบซิบก็เริ่มลอยเข้ามาในหู
อ้าว ไอ้ชัยยานั่นเอง ไหนล่ะ เมียอัปลักษณ์ของเอ็ง
โธ่ เอ็งก็ไปถามไอ้ชัยยามันได้ มันก็คงเลิกไปแล้วละมั้ง สงสารแม่นางอัปลักษณ์คนนั้นนะ ถูกลืมแล้วละมั้ง เสียงหัวเราะคละเคล้าไปด้วยน้ำเสียงที่เหยียดหยันดังขึ้นรอบตัว แต่ชัยยานั้นเพียงยืนนิ่ง ไม่พูดตอบโต้อะไร จู่ๆเสียงฝีเท้าของใครคนหนึ่งก็ดังขึ้นมาจากด้านหลัง หญิงสาวในชุดผ้าฝ้ายเรียบง่าย เดินมาตามทางดิน พร้อมรอยยิ้มบางบนใบหน้า เส้นผมยาวสลวยไหวตามลม ดวงตาเปล่งประกายเหมือนเช้าวันใหม่ มาลีเดินมาหยุดข้างชัยยา แล้วหันไปมองชาวบ้านด้วยแววตาที่มั่นคง ฉันนี่แหละจ้ะ เมียของพี่ชัยยา เสียงเงียบดังขึ้นชั่วขณะ ก่อนที่เสียงหัวเราะจะระเบิดออกมาราวกับไม่มีใครนั้นกลั้นเอาไว้ได้ นั่นไงล่ะ ฉันว่าแล้ว แม่หนูเทพธิดาคนนี้ คงจะเป็นเมียใหม่ของไอ้ชัยยามันใช่ไหมล่ะ มาลียิ้มไม่ตอบโต้อะไร ก่อนที่จะพูดด้วยเสียงชัดเจน ฉันนี่ละจ้ะ มาลี คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงกลางวงฝูงชน ทุกคนเงียบกริบ ดวงตาหลายคู่นั้นเบิกกว้าง ความตกตะลึงจู่โจมมาพร้อมกัน บางคนหันไปซุบซิบ บางก็เอามือทาบอก บางก็จ้องหน้าเธออย่างไม่อยากจะเชื่อสายตา
ไม่จริงนะนางนั่นนะเหรอนางมาลีมันหน้าเละเหมือนขี้ฝ้าเลยนะ
แต่ไม่ว่าจะมีเสียงอะไรอีก มาลีและชายาก็ไม่หันกลับไปมองอีกเสียแล้ว ชายาหันมาสบตาผู้เป็นเมียของเขา แล้วยิ้มอ่อนโยน
กลับบ้านกันเถอะมาลี
มาลีนั้นพยักหน้าช้าๆ แล้วทั้งสองก็จับมือกันแน่น เดินผ่านสายตานับสิบที่มองมาโดยไม่กล่าวคำลาใคร ไม่มีความแค้น ไม่มีคำตอบโต้ มีเพียงหัวใจที่รู้ว่าตนเองนั้นมีค่า โดยไม่ต้องให้ใครตัดสินอีกต่อไป พวกเขากลับสู่เมือง กลับสู่ชีวิตใหม่ ชีวิตที่ไม่มีใครเรียกเธอว่านางอัปลักษณ์อีกต่อไป เพราะสำหรับชายาแล้ว เธอคือเมียที่ดีที่สุดตั้งแต่วันแรกที่เขาพบเจอนั่นเอง